สาระน้อยวันนี้จะมาแชร์วิธีการทำแบบนี้ครับ ผมไม่ชัวร์ชื่อเหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แต่ผมเรียกมันว่า out zipline wall jump วิธีการทำเนี่ยมีด้วยกันอยู่ สาม ขั้นตอนครับ ขั้นแรกคือการเล่นกับ zipline อันที่ สอง คือ tap strafe และอันที่ สาม wall jump ครับ อันแรกเล่นกับ zipline อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือการเข้าหา zipline ครับ เราต้องจำให้ดีว่าตอนที่เราจะเข้า zipline เนี่ยตรงไหนคือระยะในเรื่องของการจับ zipline ถ้าเป็นอย่างตึกนี้ก็อยู่ที่ประมาณตรงนี้ครับ เดินไปปุ๊บก็คือจับ zipline ได้เลย หลังจากนั้นก็จับแล้วหันหน้าออก สังเกตดูดีๆครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู จับปุ๊บหันหน้าออกทันทีทำไมถึงต้องหันหน้าออกทันที เพราะว่าเราจะกดปุ่ม C ถัดไปครับ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแค่ออกจาก zipline เดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้ครับ วิ่งไป พอถึงขีดตรงนี้ให้เราจำไว้เลยว่าเราต้องจับ zipline ได้แล้ว หลังจากนั้นหันหลังแล้วก็กด C ครับ ทีนี้ปัญหาที่ผมทำตอนแรกที่เจอเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดจับต่ำเกินไป มันก็จะไหลลงไปข้างล่างครับ แต่ถ้าเกิดจับสูงเกินไปล่ะ มันก็จะไปอยู่ข้างบน ผมมีเทคนิคง่ายๆครับ คือระดับสายตาขึ้นมานิดนึง สูงขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าต่ำลง ระดับสายตาสูงขึ้นนิดนึงฮึบ ประมาณนี้ครับ อย่างที่สองคือ tap strafe ครับทำไมต้องใช้ tap strafe ล่ะ เพราะว่าตอนที่เราจับแล้วออกจาก zipline เนี่ย เราไหลลงมาเป็นทางตรงแบบนี้ครับ แบบนี้ ใช่ไหม ทีนี้เราต้องการจะ wall jump ก็คือเราต้องเปลี่ยนทิศทางให้เราเนี่ยมาเกาะกับตรงนี้ หรือไม่ก็เกาะกับตรงนี้ครับ ดังนั้น tap strafe เลยต้องเข้ามาช่วยสำหรับใครที่ไม่รู้จัก tap strafe เนี่ย สามารถจะไปดูคลิปใต้ description ได้เลยนะครับ ผมอธิบายไว้อย่างละเอียดเลย เพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้ว หลังจากเรา tap strafe เสร็จแล้ว ให้เรา wall jump มันออกมาครับ นี่ครับหลังจากที่เรา tap strafe แล้วเราเกาะกำแพงเนี่ย เราก็กดกระโดดอีกหนึ่งครั้งเพื่อ wall jump มันออกมา เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังงงๆอยู่ ขั้นแรกเนี่ยคือเราหันหน้าไปหา zipline แล้วกดปุ่ม interact ครับ ปุ่มเข้า zipline เนี่ยหลังจากนั้นเราหันหน้าออก หันหน้าออกไปในทางที่เราต้องการที่จะออกไป อย่างตรงตึกนี้เนี่ยคือผมก็หันหลังกลับมา กด zipline ปุ๊บหันหลังออก หลังจากนั้นผมกด C ครับ ปุ่มนั่งเพื่อให้เราถอย zipline ลงมาแบบ drop ลง พอเราสไลด์เนี่ยให้เรากระโดดแล้วทำ tap strafe ครับ ไปเกาะกับกำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองถนัดครับ พอเกาะเสร็จแล้วเนี่ยเราปล่อยทุกปุ่มออกแล้วก็กดกระโดดครับ ก็คือ wall jump ธรรมดาเลย ประมาณนี้ครับสำหรับ out zipline wall jump ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นชื่อนี้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ว่าผมหาไม่เจอเลยครับ หลักๆที่ผมทำวิดีโอนี้มาเนี่ย เห็นคุณ treeree กับคุณ moonfunn เนี่ยแหละ ที่เขาใช้ในการต่อสู้บ่อยมาก แต่ว่าผมก็หาไม่เจอว่ามันชื่ออะไรจริง ๆ ครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันนะครับ สงสัยตรงไหนสำหรับเทคนิคนี้ หรืออยากให้ผมทำเทคนิคอะไรต่างๆ สามารถพิมพ์เข้ามาบอกได้เลยนะครับ แต่ตรงที่ติ๊กเลย โอเคเอ้ย โอ้โห กดเสีย เอ้ยยังเคเอ้ยสัตว์ใหญ่จังวะ ไม่มีอะไรเลยอะ
มันไม่อยากให้เรามันไม่อยากให้เราเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ใส่ใหญ่ม่วง
เสียกรอบฟ้าเจ็ดสิบ
<laughs> สองแม็กศูนย์ damage อยากจะเชื่อโอ๊ยโทษที ก็แตกร้อยสามสิบหกแล้ว นี่สกิดมั่วฮะ
มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
สกิดมั่ว <laughs> อย่าทำร้ายมัน โอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ผ่านไปทุกคน tapstrafe กันโหดจัง ในรูเนี่ยพี่เต็มเลย ผมไม่มี อีกที่หนึ่งซ้าย เอ้ย ได้แล้วตัวนึง พี่ ข้างหลังอีกว่ะ ผมไม่มองผมเลย พี่หลังเข้าตัวนึง ขอบคุณมาก อีกที่หนึ่งใช่ใช่
ในหลุมในหลุม
โอเครับทราบ
เขาเป็นตัวล่อเองยิงเลย
เดี๋ยวไม่รู้พี่ อ๋อ โอ้ชิต โอ้ มันคือผ่านไฟนอลตอนนั้นนี่หว่า
ปอดแตก
รูดสวยๆแบบนี้ก็ดีครับ
มีกาวิตี้ปะ
นี่
ได้อยู่มันหมุนอยู่
ชุบแบบหมุนๆเนี่ยโอ้
เธอฮิวไปเธอฮิวไป
ให้พี่ชุบพี่ชุบหลุมเนี้ยแหละโอ้
โอ้โหมันมาเอาเราก่อน โหเอ้ย สวยจัด ไอ
But how you save?
เอ่อไอตี้นู้นอะที่บัตรฮาวโดนยิงอะ มีเวทกับวอล์ก
เฮ้ย Holy shit โอ้ย <laughs> พี่ผมเข้าผมเข้าข้างในก่อนนะ โทษทีว่ะเฮ้ย พี่รอมาได้ไงวะ <laughs> ข้างใน ไปพี่ โอเค ชิบเยอะจังวะ เฮ้ยมุมนี้เลย โอ้ no way
อ่ะกูล่วง <laughs> โดดกันไปโดดกันมา อ่า
เฮ้ยพี่กล่องตก
no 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 ครับ ไม่กี้ก่อแตก